โคตรแท้จริงเลยซะ
มันแท้จริงแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มีคนลงไปกี่คนแล้วก็ไม่รู้ฉันกัน แค่กูรอไม่ได้กูลงไหม
19
<laughs> กูรอไม่ได้กูลงแม่งไอ้เหี้ย พร้อมใช่ไหม พร้อมบวก
พอ
มันลงตรงกูมันลงตรงกูใช่ไหม
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เตรียม AK47 ไว้รอ
ตอนนี้กูกระตุกมากเพื่อน
หัวแตกหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันตายแล้ว
มันมีบั๊กฝีมือด้วยเลยเพื่อน
ไม่กูยิงไปกี่นัดต่อกี่นัดแล้วกูโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ไม่นายโดนหลอยดากหลอยดาก
เอออาจเป็นไปได้นะ
ดากดำๆของนายนั่นน่ะ
ไม่น่ามาเกี่ยวอะไรกันเลยนะ
ตอนนี้ข้ามีอยู่สองอาวุธนะมีลูกซองกับปืนเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
ข้ามีปืนไก่กับปืนไก่
ข้ามีแมว อุ้ยมันเปิดโคโน่
เพราะฉะนั้นมาช่วยกูด้วยด่วนเลย
รีบอยู่รีบอยู่
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวบอก
มันอยู่ในเต็นท์มันอยู่ในเต็นท์
เต็นท์เตรียมตัวเตรียมตัวบอกเตรียมตัวบอก ตายเอาไม่อยู่อ่ะ
Nope.
ให้สัตว์หลอกกู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเชื่อกูเชื่อกูไปแล้ว
กูพูดจะบวกตั้งแต่ต้นเกมไอ้เหี้ยเฮ้ยมันลงมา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 ลงไป ยิงมันยิงมันยิงมันลงมาละ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยหายเฉยไอ้หายเฉย มันลงมาแล้วเว้ย
แป๊บ
มันโดนมานิดนึงแต่มัน
ไม่รู้อยู่บนป้อมแล้วไม่ ไม่เสี่ยงอะไรเงี้ย
ไม่รู้อะกูบุกแม่งไอ้เหี้ย เพราะกูมีของดีอยู่
ไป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  กูมีของดีกูมี ธรรมชโยกับ
ไอ้อย่าไอ้สัตว์อย่าเอามา
อะไรไม่รู้
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยมึงเนี่ย กุ้งมาอยู่ในน้ำ มึงบ้าวะนะกุ้งมาอยู่ในน้ำไอ้เหี้ย
เอามึงจะเถียงกูไอ้เหี้ยโอ้โหใช่
แต่มันกินไม่ได้เข้าใจไหมแมงปอไอ้เหี้ยกุ้งก็อยู่ในน้ำ
มันกินได้
มันกินไม่ได้ไอ้วีมึงกินอะไรของมึงนั่นนะ
มันกินได้คนอีสานเขากินกัน
แต่เขาไม่กินกันไอ้เรื่องอะไรของมึง คนบ้ากินแมงปอไอ้เหี้ย
พวกเราไอ้เหี้ย
ใครปาแฟดวะใครปาแฟดวะหยุด ไอ้เหี้ยกูตกใจกูหลอน
แมงปอทอด
ไม่เว้ยแมงปอไอ้เหี้ย ไม่มีใครเขาแดกกันนะ แมงปอบ้าบอไอ้เหี้ย ไอ้หนุ่มเจอกระเป๋าก็ฝากบอกเลยแล้วกันเนี่ย แม่งจับปวดเอาเนี้ยวันนี้
เจอ เจอแต่กระเป๋าสองนะทุกคน
เออเอามาหมดเถอะตอนนี้กระเป๋าหนึ่ง
กระเป๋าหนึ่งอยู่นู่น
ไอ้ตันเนี่ย เวนไม่แต่เราจะไปทู่แทมเนอร์ก่อนเรามีคันตนะหนึ่งกระบอกไอ้ซัด
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยไอ้ชิบหาย เดี๋ยวฟาดด้วยกระทะแม่งอี
เอาก็มาดิก็มาดิก็มาดิมึงกลัวมัน
มาดิป่าเดมีดแม่งไอ้เหี้ยมา
มึงกลัวมาดิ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 
ได้เลยเอาเฮ้ยล่อคนทำไมไอ้ชิบหายไอ้เวร
มาดิ
ไอ้เหี้ยมึงหัดใช้กระทะบ้างไอ้เหี้ยกระทะเป็นสีดี พร้อมยังพร้อมยังบีมดิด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 ตัวดิดตัว ไปยังพลิกแม่งเลย มึงพร้อมใช่ไหมเพราะกูพร้อม แต่ไมค์มึงไม่พร้อมไอ้เหี้ยไมค์เป็นหาแล้ว
ฮัลโหลแพทฮัลโหลกูหลุดดิสแพท
อีกแล้วมึงหลุดเยอะปัญหาเยอะมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย กูได้ยินไอ้ชายกูได้ยิน เฮ้ยกูทำอะไรได้ล่ะ
ไม่แมงปอทอดอะไรเขากินกันไอ้เหี้ยภาคกลางก็กินเลยสัส
ภาคกลางเขาไม่แดกกันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนกูหลุดไปเลย ลืมออกไปแก้ดิสไปเลย
เออค่อยลื่นเขาหน่อยลุงโทนี่มีคน
ไม่
แพทมีคนอยู่ตรงนี้ มีคนอยู่ตรงนี้แพท
ยิงมันยิงมันเด้ยิงมันอยู่ไหนวะ
แตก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 อยู่ล่างอยู่ล่าง
แตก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 สวย
อยู่บน โอเคโอเคโอเค
โอเคขึ้นมาได้เลย
ไอ้เหี้ย
มาเอาศพมันมาเอาศพมัน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้แม่งแบบโดนหัวไปเม็ดเลยสัตว์
ไอบอเขาเยอะระวังด้วยระวังด้วยไอเฮียนะถ้าอยู่ด้านบน กูรู้ กูรู้มึงอย่าเพิ่งตื่นเต้นไอ้ชาย
ไอ้บอเอาไปเลยเพื่อน
อะอะไร
เสียงกูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยสัตว์
ไม่มึงอย่าดัดเสียงตอนนี้ไอ้เฮียมันน่าเกลียด
ไม่เสียงกูเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพื่อน
มันไม่ได้ตรง
เอาล่างเอาล่างมาบนบน
เอาไอ้ซัดไอ้เหี้ยมึงหมายถึงร่างไหนเนี่ย เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วยิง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 ไอ้เหี้ยชิบหายเปิดโคโน่มันเปิดโคโน่อีดอกไอ้เหี้ยเปิดโคโน่ทำไมหออะไรไป
เอาล่างเอาล่าง
ปั๊มยาปั๊มยาไอ้เหี้ย
มันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
เจ็บหนักไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วกูกลัวมีลูกซองเฉยๆไอ้เหี้ย มึงลงไปใช่ไหมเดี๋ยวกูลงไปตาม
ลงลงอยู่ลงอยู่ ลงละถึงละถึงละ
แค่กู
ตายวอมันตายวอ เอามึงเองนึกว่าใคร
มันอยู่ไหนวะ อันนี้ไอ้เจอแล้วกูเจอแล้ว
นี่
มันปรับตัวประหยัดแตกแตกสวยสวยสวยซ้ำซ้ำซ้ำไป ระวังหลังด้วยระวังหลังด้วย
แตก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 
แม่งไม่ทันยิงกูใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูลาดราวให้เดี๋ยวไปดูลาดราวให้
เออ มีคนไหมมีคนไหม
ไม่มีเพื่อน
ลงไม่ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนทั้งนั้นนะดูไอ้ดอกได้ป่ะไอ้ดอกมันเก็บไปยัง ไ
ร้านค้าก็ใช้ไม่ได้โอ้ยโน
อ้กูรู้แล้วมึงขับรถล่อมันเนี่ย <laughs> ขับรถล่อมันเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ล่างมันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง บ้าน
บอกแล้วแพท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารอยิงหลังรอยิงหลังเรารอยิงหลังเพราะว่าไอ้ด้านหน้าเรามีไปต้นไม้กูไปต้นไม้ต่อละ บ้านมีตัวใช่ไหม
อืม
ไปต้นไม้แล้วก็ได้ไม่ใช่ไปบ้านหลังนั้นเลยไปบ้านหลังนั้นเลย มันยิงเราโอ้ยเหี้ยตรงนี้ก็มี
น่าจะสองตัว หลังก็มาหน้าก็มาตรงไหนก็มาหมดไอ้เหี้ย
ยิงกันยิงกันมาเลย เราอยู่ในบ้านเราเอาใส่บ้านเอาใส่บ้าน ยิงมาเลยยิงมาเลย
มันเปิดโคโน่ มันเปิดโคโน่
ออกก่อนออกก่อนชิบหายแล้ว อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนี้ได้บอแล้วมันอยู่ไหนบอเพื่อน หลังมึงก็มาแพท
หลังกูเหรอ
หลังมึงก็มาเมื่อกี้
ไอ้บาน หลังกูโอเค
ดาวดาวดาว
โอเคกูเห็
แตก
นสามแม่ง
ตามก่อนตามก่อนโอเค
โอ้ของคอสฟูไอ้เหี้ย แต่กูกลัวแม่งจะมาดักทางกูตอนนี้แม่งจะมาดักทางกูอีดอกนั่น
ก็นั่นแหละ
กูก็เสียวมันโยนระเบิด
ต้องจะออกยังไงล่ะเนี่ย
กูไม่รู้ไอ้สถานการณ์ครับขาดในเวร ชิบหาย
กูบอกมึงแล้ว
มันจะระเบิด มันโยนระเบิดมาแล้ว โดนระเบิดมาแล้วไอ้เหี้ย กูไม่แพ้เพราะพวกมึงกูแพ้เพราะระเบิดไอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งเอาจัดมาคนนี้ ดูแรงกูบอกเปล่า บวก55เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เล่นอย่างนี้ได้อยู่บีม
เออ กูขึ้น แพลตินัม3แล้ว
สวยสวยสวยเดี๋ยวขอปิดคลิปแป๊บหนึ่ง